อืมสรุปก็คือว่า ตัวของโควิดเนี่ย ที่อหมีบอกว่ามันเหมือนมันจบรอบของมันไปแล้วแต่แต่ว่าข่าวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาแล้วก็เหมือนจะมีโควิดรอบใหม่ คืออันนี้เราไม่ต้องสนใจเลยถูกไหมฮะ
อ๋อก็ถ้าเป็นเรื่องโควิดของประเทศจีนนะครับอยากให้มองงี้ว่าหนึ่งที่ผมบอกว่าตลาดไม่ค่อยสนใจหนึ่งเพราะว่าความรุนแรงในโควิดมันน้อยลงแล้วเชื้อไวรัสมันมีการกลายพันธุ์แต่มันไม่ได้กลายพันธุ์ในฐานะที่รุนแรงและฆ่าชีวิตคน มันกลายเป็นว่า ความรุนแรงเนี่ยมันแค่เป็นการเหมือนกับอ่าเขาเรียกลดคลายความกังวลไปแล้วจากในสาธารณสุขของแต่ละประเทศมองว่ามันไม่ได้เกิดความสูญเสียเป็นสิ่งที่มนุษย์อาจจะเคยชินกับมันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คนติดมันก็ไม่ได้เกิดการสูญเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดการกระทบในด้านเศรษฐกิจแล้ว พูดง่ายๆว่าต่อให้คนติดก็นอนรักษาเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดา อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ตลาดจะไม่ได้กังวลเรื่องนี้แล้ว ธุรกิจจะไม่หยุดเมื่อคนติดโควิดเอาง่ายๆตอนนี้มันเหมือนมองเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วแม้กระทั่งหลายๆประเทศนะครับถึงขนาดคนติดโควิดก็ให้ทำงานปกติได้อย่างประเทศไทยเราก็ก็ทำงานนะแต่เพียงแต่ว่าให้หยุดหยุดแค่ประมาณห้าวันตามกฎหมายตอนนี้ห้าวันหยุดรักษาตัวทั้งๆที่ห้าวันน่ะเชื้อมันยังมีถูกไหมครับวันที่หกโดนบังคับไปทำงานแล้วอ่ะแต่ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เพ่งเล็งถึงความสำคัญแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะไม่มองถึงความรุนแรงตรงนี้แล้วนอกเสียจากว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดมีการกลายพันธุ์และพันธุ์นี้มันแรงมากถึงขนาดคนติดปุ๊บแล้วโอกาสเสียชีวิตแบบสูงมากคล้ายๆเหมือนตอนที่มีสายพันธุ์เดลต้าอย่างนั้นแหละอันนี้แน่นอนอาจจะทำให้มีผลกระทบกับราคาทองทองจะยิ่งขึ้นแรงเลยนะครับผมอันนี้คือหลักๆจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าแต่ตอนนี้ที่ขึ้นไม่ได้เป็นเรื่องของโควิดแล้วต่อให้เขาเปิดประเทศจีนขึ้นมาก็เป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ ทั่วโลกเนี่ยมันเกิดการคึกคักเท่านั้นเองการใช้น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นอ่าก็เลยมองเป็นเรื่องของอุปสงค์ความต้องการน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามมากกว่าพอน้ำมันเพิ่มขึ้นตามก็ไปสะท้อนทำให้เห็นในเรื่องของเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลดลงยากขึ้น และกลายว่าพอลดลงยากตลาดก็เลยมองว่าเฮ้ย เศรษฐกิจสหรัฐเงินเฟ้อลดลงยากก็อาจจะทำให้ในส่วนของการถดถอยเนี่ยมีสูงมากในด้านเศรษฐกิจก็เลยมองเป็นทองเป็น safe haven ทองเลยขึ้นตามน้ำมันนั่นเองครับอันนี้มันเป็นผลสืบเนื่องแบบนี้มากกว่าครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนิดนึงครับ ก็คือเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยจริงๆที่มันไดราคาทองคำมันมีปัจจัยก่อนหน้านั้นอีกก็คือมาจากราคาน้ำมัน แล้วก็ ไอ้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์มาไดราคาน้ำมัน แล้วก็ค่อยมาไดทองคำอีกทีแบบนี้ป่ะครับ
ถูกต้องครับนะใช่เลยครับ มันเป็นเล่าตามที่ผมบอกเลยก็คือเพราะว่าหนึ่งปัจจัยของประเทศจีนถ้าเปิดเมืองก็คือใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นเลยตั้งแต่วันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาเนาะถ้าเราไปดูราคาน้ำมันนะครับจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นมาเนี่ยราคาน้ำมันนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับอันนี้คือหกอันนี้คือวันที่เก้าเพราะแปดตรงวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ยกลับเลยนะ เป็นเหมือนเทรนระยะสั้นกลับเป็นขึ้นเลยนี่แหละคือเหตุเหตุการณ์มาจากประเทศจีนนะครับจากการรับข่าวนี้อันนี้คือเป็นตัวแปรหลักเลยนะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นได้พอขึ้นปุ๊บ ก็ไปสะท้อนกับราคาทองนะครับตามที่ผมเรียนแจ้งเลยนะครับราคาทองนะ ตั้งแต่วันที่แปดมานะครับเราให้อ้างอิงเลยเอาละกันนะอันนี้คือวันที่เก้านะครับเนี่ยตั้งแต่วันที่เก้านี่ก็เป็นผลลัพธ์เลยที่ทำให้ทองขึ้นด้วย นะครับอันนี้คือจะเป็นเหตุการณ์ที่ง่ายที่สุดแล้วทองขึ้นใน safe ฐานะ safe haven แต่น้ำมันขึ้นในเรื่องของความต้องการซื้อ demand supply นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการซื้อเยอะมันก็เป็นปกติที่ราคามันสูงขึ้นพอสูงขึ้นปุ๊บก็ทำให้ประชาชนต้องใช้เงินสูงขึ้นในการซื้อน้ำมันก็จะไปผลกระทบทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วก็ ไปเบรกกับนโยบายการเงินที่กดให้ลงมันก็เลยทำให้เงินเฟ้ออาจจะสุ่มเสี่ยงไม่ได้ลดลงจริง ตลาดก็เลยกังวลก็เลยต้องไปนั่นแหละครับไปมองว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะเบรกเงินเฟ้อ ให้ลงเร็วไม่ได้แล้วก็เลยทองขึ้นเป็น safe haven มานะครับอันนี้คือเป็นผลสืบเนื่อง